วิธีการสู้เพื่อความรักของแบบว่าคุณปิ่นกับอนินนี่คือเหมือนฟรีนเบคบ้างไหม เราจะสู้ด้วยความเพื่อความรักด้วยวิธีแบบนี้ไหม
อืมหนูว่าทุกๆคนมีการเขาเรียกว่าอะไรอะต่อสู้กับความรู้สึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยวิธีของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็หนูว่าเราเคารพกันและกันดีกว่าว่าโอเคอะถ้าสู้แบบนี้หรือว่าเราสู้แบบนั้นอะไรเงี้ยต่างคนมันต่างมีวิธีของกันและกันเนาะแล้วแต่อืมใช่ใช่
อืม อืม personality ทุกคนไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราเจอปัญหาแล้วเราจะ
แก้ยังไงอืมอืมใช่
เผชิญยังไงใช่
จริงๆมันเป็นวิธีที่ดีทั้งหมดแหละค่ะถ้ามันเป็นเหตุผลที่รองรับ
อืม
กับตัวเองได้ก็โอเคค่ะ
อย่างเบคมีแบบมองว่าคุณปิ่นสักทีมะมองแวบว่าเนี่ยพี่ฟรีนเป็นคุณปิ่นสักนิดนึงไหมในส่วนไหนอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยอ่ะไม่ ไม่ค่อย
อืม ถูกไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรอยู่แล้วอันนี้
นอกจากความสวยใช่ไหมแล้วนั้นก็คือไม่
ค่ะ
ตอบดีๆเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ตอบดีๆเออตอบดีๆเร็วๆ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
อย่างตอนนี้มันมีแบบซึมมาบ้างไหมความเป็นแบบคุณปิ่นความเป็นอนินอะไรแบบซึมมาที่ตัวเราแบบ
เออ อืม
ไหมหรือว่าอ่ะ
แม่ว่าไง
เออไม่
อืมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีเลยอ่ะ
แต่ของหนูก็ติดอยู
ของน้องติดอยู
่ใช่เพราะว่าอันนินคล้ายกันเลยค่ะ
่ คล้ายกัน
อันนี้สวยอ่ะอันนี้มีสวย
ก็เลย ก็เลยติดอ่ะอืม
อ่าเบคเบคเหมือนอดินอดินเหมือนเบค
แย่
แต่
อันนี้ดูเบสเท่ากับเลยไหมเท่ากับเลยปะ
ฟีน ก็แอบแอบเท่ากับอืมนิดนึงเนาะใช่ไม่นิดเยอะเลย
เยอะเลย
เก้าสิบ
เยอะเลยเหมือนกัน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนที่ไม่เหมือน
เหมือนพี่ฟินถอดไปเลยปะพอ end of the day ก็คือถอดคุณปิ่นไปเลยอ่ะ
ใช่ อืม ไม่ end of the day end of the scene
เออ
<laughs> คือ
จบตรงนั้น
จบซีนปุ๊บแบ้
เออ
<laughs> รู้สึกเครียดเวลาเป็นเขาหนูเหนื่อยมากแบบเพราะว่ามันต้องใช้พลังแบบ
อ่า อืม
inner push ออกมา
อืม
น้ำตา
อืม
ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบมันเหมือนโดนกดหัวตลอดเวลาเวลาที่เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยพอมัน
อืม
cut ปุ๊บหนูก็จะต้องแบบ เย้เอามาเอาฟินกลับมาใช่ค่ะไม่งั้นหนูตายแน่นอนมันไม่ไหวจริงๆแต่ละวันที่เจอคือ
อืม
สุดๆเลยอะคุณปิ่นนี่เขาแบบ ไม่ใช่หนูสุดๆจริงๆอะ
ตรงที่แฟนๆ เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้พี่ก็ยังเห็นก้านกล้วยกับชบาแก้วอยู่ เอออันนี้ถ้าสมมติว่าจะไม่เป็นน้องช้างสองน้องช้างนี้เราคิดว่าอนินกับคุณปิ่นควรจะเป็นอะไรดี
เป็นแมวค่ะ
เป็นแมวเหรอ
ขออีกรอบ ได้ไหม
เอาเบคเบคเบค
เบค
เบคเบคอย่าช็อตเบคอย่าช็อต
เป็นคนดีๆไม่ชอบ
เบค อ่า
อยากเป็นสัตว์ นี่ไงแมวเปอร์เซีย
เป็น โกลเด้นหนูจะเป็นโกลเด้น
เออเออเออ เอ
แต่ก็ได้ก็คืออนินอยู่
อ
ใช่
โซน
น้องเป็นไม่ใช่น้องดิเป็นโกลเด้น
แล้วทุกวัน
จริงๆจริงๆเราว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเรื่องนี้แต่ว่าเนาะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากค่ะ
พอ success ประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็แฟนๆอินไปด้วยกันทุกๆ week ก็ดีใจมากแล้วค่ะมีคนดูก็ดีใจมากแล้วค่ะ
อืม
ที่เราอยู่ด้วยกันแบบทำงานด้วยกันตั้งแต่แบบจนมาถึงตรงนี้เนอะเรียกว่าแบบว่าผ่านมาหลาย ๆ อย่างแล้วอย่างเงี้ยเรามองว่า
อือหือ
อีกฝั่งหนึ่งของเราหมายถึงว่าเบกกี้มองพี่ฟรีนว่าเขาแบบเปลี่ยนแปลงในส่วนตรงไหนบ้างไหมพี่ฟรีนมองน้องเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนบ้าง
อืม
อื ม
อยู่ด้วยกันจนเคยชิน
ใช่
จริง
ลองนะนอกจากสวยพี่ฟรีนสวยเท่ขึ้นอะไรอย่างงี้น้องเบคก็สวยขึ้นอย่างงี้มีตรงไหนอีก
จริง เติบโตขึ้นในทุกๆด้านแหละ ในความรับผิดชอบในการทำงาน mindset ทุกๆอย่างแหละ หนูว่ามันคือ ยิ่งโตขึ้นอายุเยอะเอออายุ
อายุเยอะยื่นได้อายุเยอะขึ้น
อายุ เยอะขึ้นหนูรู้สึกว่ามันก็จะค่อยๆเติบโตแหละอืม
อืมอืมอืม
น้องโตขึ้นไหมคะ
โตโตขึ้นโตขึ้นค่ะแต่ว่าก็มี ก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีหมายถึงว่าสิ่งที่แบบเราต้องอยู่ด้วยกันหรือบางอย่างทำอะไรไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็คอยอยู่ข้างๆเหมือนเดิมแต่ว่าโตขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะความรับผิดชอบหรือว่าทุกๆอย่างมันก็ต้องหนักขึ้นด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าแต่ละวันมันก็หลากหลายเหตุการณ์ค่ะ
อืมใช่ ใช่
ใช่
ค่ะก็
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตนะคะวันที่8ธันวานะคะ To Be Queen ก็
อืม
ยังซื้อบัตรได้นะคะถ้าอยากมาดูความแบบหลากหลายมากๆในวันนั้นเพราะว่าน้องเบคเตรียมเพลงมา เยอะ มากๆทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่
ใช่ร้อยเพลงเลย
โอ้โห คอนเสิร์ต
กี่ชั่วโมง
ร้อยเพลงร้อยเพลง
โอ้โห คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงคะ
ร้อยเพลง
กี่ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
300เพลง
อ่าเอาเหอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนก็อยากให้มาแบบ สร้างความทรงจำดีๆในวันนั้นค่ะ
อืมอืม
โปสเตอร์ดูแบบ
แฟนตาซีมากดูแบบ
เออมากเลยยังไง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ยังไงหนูจะมาชุดนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวก็รู้ ไม่บอก
เออ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
คนข้างๆไปยังไงดีคะไปแบบไหน ไปขึ้น stage หรือว่าไปให้กำลังใจยังไงคนข้าง
จะนั่งอยู่ไหนวันนั้นจะอยู่ตรงไหน
อะไรนะคะสัญญาณไม่ค่อยดี อะไรนะคะ
แล้วแฟนๆต้องมีธีมไหมคะชุดต้องแฟนตาซีตามเรา
มีค่ะ Warrior ค่ะ
ๆเออเดี๋ยวพี่มายาตัดชุดตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
หนูจะรอดูชุดทุกคนนะคะ
เอาอีกแล้ว
ของแฟนๆเนาะ
เพราะว่าชุดหนูก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันของพี่ๆด้วยค่ะของพี่ๆด้วยค่ะ
ของพี่ๆค่ะ
Best Dress Award
เออเตรียมรางวัลจ้ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากถึงแบบแฟนคลับเรานิดนึงแฟนๆค่ะ
แฟนๆมาหน่อย
อ๋อแฟนๆก็ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆในทุกๆการ support แล้วก็สนับสนุนเลยคือณตอนเนี้ยฟินเชื่อว่า FreenBecky อะเติบโตด้วยกันแล้วก็เติบโตไปอีกเรื่อยๆเลยแล้วก็ยังเข้มแข็งอยู่แล้วก็
อืม ใช
อ่ยากให้ทุกคน อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะหวังว่าจะได้
อืม
เสพผลงานดีๆต่อไปเรื่อยๆค่ะก็จะพยายามตั้งใจแล้วก็ทำงานที่มีคุณภาพต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวฝากให้ inter fan แล้วกันมาพี่ฟรีนฝากไทย
อ่า ได้จ้ะ
ก็ thank you guys for always supporting us. We started together and now we're still together and we're still growing. We really appreciate all your support, no matter if it's through coming to see us today or even live streaming or even staying at home and just tweeting with us. We appreciate everything and we hope to grow together and we love you so, so, so much.
เฮ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ